สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่โจ้ Channel พามาเที่ยวหาดวอนนภาค่ะพี่น้องจะไปซื้อปลาหมึกพี่น้อง ซื้อปลาหมึกซื้ออาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลสดๆก็มีพี่น้อง เป็นอาหารทะเลเป็นของฝากเป็นของแห้งก็มีนะคะ เราถึงทะเลหาดวอนนภาแล้วนะคะ
จอดรถทำมอไซค์
นี่ค่ะพี่น้องเป็นชายทะเลเนาะค่ะ เป็นชายทะเลที่ ส่วนมากคนไม่เล่นน้ำเนาะค่ะจะมีแต่ ชาวประมงที่เขาจะหาปลาเนาะ ตอนนี้น้ำก็ลงพี่น้องค่ะนี่เขามองเห็นสายมือเนาะค่ะ ถึงหาดวอนนภาแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้พ่อบ้านกำลังหาที่จอดรถอยู่เนาะค่ะ น่าจะจอดนี่แหละเนาะค่ะ ได้ที่จอดแล้ว เดี๋ยวไปดูน้ำลงกันเลยค่ะ พี่น้องหาดวอนนภาแล้ว บรรยากาศก็ลมเย็นๆจังสิล่ะค่ะ ไปดูหาดวอนนภาไปซื้อปลาหมึกซื้อของแห้งกับแม่โจ้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็ลงเนาะค่ะ พี่น้องอู้น้ำลงไปเลิกๆพุ่นเนาะค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะน้ำจะลง ช่วงค่ำๆประมาณบ่าย4 โมง5 โมงเย็นเนาะค่ะช่วงน้ำจังสิขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ประมงพื้นบ้านเนาะค่ะกลุ่มประมงพื้นบ้าน ทะเลหาดวอนเนาะพี่น้องนี่ก็คือเรือหาปลาเนาะค่ะ เรือหาปลาหมึกเด้อพี่น้องนี่ ทอดยาวไปนี่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่โจ้ก็สิ พาเดินชมบรรยากาศรอบๆทะเลหาดวอนหาดวอนนภาเนาะค่ะชื่อเต็มๆหาดวอนนภา ที่บางแสนจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นเย็นค่ะพี่น้อง ลมเย็นเย็นค่ะบรรยากาศดีดีลมทะเล ไปค่ะเราไปเดินหาซื้อ ปลาหมึกย่างซื้อ ปลาหมึกสดกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีของแห้งเนาะค่ะพี่ที่บริเวณรอบหาดวอนนภานี่ก็จะช่วงเย็นก็จะเป็น เหมือน walking street เลยค่ะพี่น้อง เนาะ บรรยากาศดีตอนนี้แม่โจ้มามันเป็นช่วงบ่ายเนาะค่ะพี่น้อง จะมีร้านอาหารรอบๆริมทะเลเต็มไปด้วย ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็สวยพี่น้องค่ะ สวยสดงดงาม ริมทะเลเนาะค่ะลมก็จะแรงๆแบบนี้เนาะลมเย็นๆบางครั้งก็ลมร้อนเด้ค่ะพี่น้อง Fisherman Shop เนาะค่ะเพิ่นเอิ้นนะ ภาษา แปลเป็นภาษาไทยบ้านเฮาเนาะค่ะกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวอนนภาเนาะค่ะเนาะ Fishery Shop ชลบุรีเนาะค่ะนี่ก็หมายถึงบรรดาเรือพี่ๆน้องๆที่เพิ่น หาปูหาปลาหาปลาหมึกหาอาหารทะเลมาขายเนาะค่ะเป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านเด้อค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีปลาหมึกแห้งมีหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะที่แม่โจอยากได้นี่แหละ
ดูกุ้งใหญ่กุ้งเล็ก
กุ้งอันนี้แหละค่ะนี่แม่โจอยากได้
ค่ะ อันนี้กุ้งแก้วค่ะ
กุ้งอันนี้
อีกตัวเป็นโอคาค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นอาหารทะเลของฝากเนาะค่ะพี่น้องเยอะแยะกุ้ง
ค่ะ
อันนี้เป็น
ปลาข้าวสารจ้ะ
อ๋อปลาข้าวสารพอนะพี่น้อง
ค่ะ
ปลาหมึกแห้งก็มีเนาะค่ะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
สบายไข่ ข้าวสารปลาหมึกกรอบ ตัว
เป็น
ปลาทูมัน
ปลาทูมันปลาทูหอมก็มีเนาะจ้ะ
ค่ะ
ปลาหมึกก็มี มีหลายอย่างเลย
ฝนเริ่มมาแล้วพี่ดู
มันมืดมาแล้วค่ะพี่
ค่ะหน้าฝนไม่หนูเอื้อมเอื้อมมากเลย
นี่ค่ะ แม่โจกะซี
3วันแล้วไม่ได้ขายของเลยพี่
โอ้จริงค่ะพี่
มาแบบพายุเลยอ่ะ
จ้าปูโอ้ปูสดมากเลย
เรือเพิ่งขึ้นมานะคะ
ปูสดมากเลย อ๋อปลาหมึกแห้ง ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นเรือที่เขาจะเอามาจอดไว้เนาะค่ะพี่น้อง
เอารถยาง ค่ะ
พอเราไปใส่ละน้องตา <laughs> มะพร้าวกะทิ หอยเสียบ อันนี้
ขนมไหมจ๊ะ
ป้าขายขนมขายมะพร้าวน้ำหอม ขายมะพร้าวน้ำหอมก็มีนี่ค่ะเรือประมงพื้นบ้านนะจ๊ะพี่น้อง ก็เป็น โรงแรมเนาะค่ะนานาชาติบางแสนที่ดังๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ปลาหมึกสดๆโอ้สดมากเลย
จ๊ะ เป็นเลยจ้ะ จ้ะ
ตัวเบ้อเริ่มเบ้อร่าเลยปลาหมึกไหมค่ะคือสดดีแท้
ปูเป็นจ้ะ
สดมากเลย
ปูเพิ่งขึ้นจ้ะตัวใหญ่ๆนั่นเลยจ้ะเนี่ย
อันนี้ยังไง โอ้ลายเสือกุ้งลายเสือ
ย่างให้พี่นะ
อ๋อค่ะ ลูก เนาะ คือฝนสิตกเลย นี่เด้ ร้านป้าอยู่ตรง
เดินมาแล้วแล้วก็ขาย
โอ้เต หมึกปลาหมึก โอ้มันนี่แล้วอยู่ติลูก โอ้ปูพี่น้อง นี่หลายร้านก็หยุดเนาะค่ะก็เป็นเงียบๆก็มีเนาะพี่น้องเป็นช่วงเนาะค่ะ ระวังรถนะลูก ขายกุ้งทอด
ข้าวหลามข้าวเหนียวแวะดูก่อนไส้มะพร้าวอ่อนโอนได้นะคะ ของใหม่ๆเลยจ้าไม่ต้องไปแวะหนองมนมีของฝากได้จ้ะ ดูก่อนได้นะ
กุ้งทอดก็มีพี่น้องกุ้งทอดปูทอด ของขายหลายแท้ค่ะ กุ้งทอดปูทอด มีของฝากเยอะแยะเลย
ใหญ่เท่าไหร่วะ 350เป็น450ค่ะ ร้อยทุกอย่างเลยจ้า มาร้อยเดียวนะดูก่อนได้เลยทุกอย่างร้อยหมดเลยจ้า
ของฝากเยอะมากเลยพี่น้อง
ชิมได้นะมีให้ชิมเนี่ย ชิมได้เลย
ถ้าหลบรถนะหลบรถเข้ามา
หนูจ๋ารับอะไรไหมจ๊ะไข่หมึกย่างมีนะลูกไม้ละ10 บาทจ้า
หมึกไข่ย่างหมึกไข่ย่างโอ้น่าแซ่บค่ะพี่น้อง
ย่างใหม่ๆร้อนๆเลย
ย่างร้อนๆเลยสนใจไหม
ห่อไปย่างไปนู่นคนห่ออยู่นู่นคนย่างอยู่นี่จ้ะ
อ๋อลูกสาวสนใจอยู่
ไม้ละ10 บาทลูกกี่ไม้ก็ได้หนู เอาไหม
เอาดิลูกเอาเลย เอาเลย
ได้เดี๋ยวป้าแกะให้ใหม่จ้ะอุ่นให้
เอา6ไม้ให้ป้าอุ่นให้ก็ได้
ได้ค่ะ
ย่างร้อนๆเลย อันนี้คนห่อเหรอคะอุ้ยดีจังเลย
ใช่ค่ะ
มีคนห่อนะคะห่อเสร็จแล้วก็จะมาย่างตรงนี้ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยหมึกไข่
จิ้มนะคะมีน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดปนกันเนาะ อันนี้หวานอันนี้ซีฟู้ดลูก
ค่ะปนกันเลยค่ะป้า ว้าวมาค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันอร่อยอร่อยเลย หมึกไข่ย่างค่ะพี่น้องไม่ใส่แป้งนะคะหมึกไข่ล้วนๆเลย ไข่ปลาหมึกล้วนๆเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องแซ่บๆ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ป้าก่อน บางแสนแอบเห็นร้านส้มตำพี่น้องจ๊ะคนอีสานเฮาเนี่ยอยู่ซุหม่องซุบ่อนนะจ๊ะ แอบเห็นร้านส้มตำไปค่ะไปต่อกัน อันนี้เป็นชายทะเลหาดวอนนะคะ เอาไว้มาเดินชิลๆนะคะไว้ เซลฟี่ถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ ชมเพื่อนๆกับแม่โจเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นขายเครื่องดื่มเนาะค่ะ ขายน้ำขาย น้ำโค้กแฟนต้าอะไรแบบนี้เนาะค่ะเครื่องดื่มเย็นๆดับกระหายดับร้อน นี่ค่ะประมงพื้นบ้านเขาก็จะแนมมาฟังนี่เนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่แม่โจ้พาไปซื้อไข่ปลาหมึกย่างเมื่อกี้เนาะค่ะ อยู่โซนนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังสางอะแห คือสิแม่นอันปลาหมึกเนาะค่ะด่างปลาหมึกนี่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศก็จะดีๆแบบนี้ล่ะค่ะ ลมเย็นๆรับลมทะเลด้วยกันพี่น้องค่ะ ก็จะมีเสียงลมเสียงอะไรเนาะค่ะ โซนด้านบนก็เป็นที่ออกกำลังกายได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใหญ่สำหรับเยาวชนและก็สำหรับลูกๆหลานๆด้วยเนาะค่ะเนาะ แม่โจ้ก็เพิ่งขึ้นมาครั้งแรกเลยค่ะโซนข้างบนนี้เนาะ เราจะมองเห็น วิว360องศานะคะที่ หาดวอนนภาเนาะค่ะเนาะ หาดวอนนภาชลบุรีเด้อพี่น้องวันนี้ก็อึมครึมอึมครึมไม่รู้จะตกไหมเนาะค่ะเนาะ เรามาลุ้นกันว่าจะตกไหม น้ำขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง คือแบบน้ำขึ้นนะคะ ไม่ใช่น้ำขึ้นน้ำลงแม่โจบอกผิดน้ำลงนะคะแต่ก่อนน้ำก็จะอยู่ บริเวณสะพานตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้เป็นกั้นน้ำอยู่เนาะ อู้น้ำลงไปหอดพุ่นพี่น้องพุ่นสะพาน แม่บ่เห็นน้ำทะเลเลยเนาะค่ะเพราะว่าน้ำลงเนาะ น้ำลงไปโซนทางโน้น พาเบิ่งวิว360องศารอบหาดวอนนภาเด้อจ้ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ใต้ร่มที่เป็น ดอกลีลาวดีเนาะค่ะลีลาวดีสีเหลือง วิวก็360องศาค่ะ คนก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะพี่น้องเพราะว่า ส่วนมากคนจะมา Walking Street ตอนเย็นนะคะ ช่วง6โมงเย็น5โมง6โมงเย็นเนาะค่ะ ตอนนี้แม่โจ้มาก็ยังบ่ายโมงอยู่เนาะค่ะยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะพี่น้องเป็นกุ้งประมงพื้นบ้านเนาะค่ะเราก็จะมองเห็นเรือเนาะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องอันนี้เสียงลมธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ลมทะเลหาดวอนนภานะคะชลบุรีจ้าพี่น้องจ้า วิวก็จะสวยงามแบบนี้แหละนะคะ สวยงามบรรยากาศธรรมชาติ โอเคค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้แม่โจ้ก็ พามาเดินซื้อ อาหารทะเลเนาะจ้ะซื้อปลาหมึกซื้อ ของแห้งเป็นของฝากต่างๆ แล้วก็มาชมวิวบรรยากาศ รับลมเย็นๆที่ทะเลหาดวอนนภาเนาะค่ะเนาะ เป็นทะเลประมงพื้นบ้านเนาะค่ะโซนนี้ก็จะเล่นน้ำบ่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นประมงพื้นบ้านของ ชาวบ้านชุมชนหาดวอนนภาชลบุรีเนาะค่ะเนาะ โซนบางแสนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะทุกการติดตามรับชมส่งกำลังใจเนาะค่ะมาฟังเสียงลมทะเลเย็นๆนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุก love เด้อพี่น้องค่ะ ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวหาดวอนนภาก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนละเด้อจ้าพี่น้องฝาก ติดตามรับชมคลิปดีๆต่อไปของแม่โจ้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย